ฟันคุดเริ่มมีตั้งแต่อายุเท่าไหร่ และทำไมถึงชอบมาปวดกันตอนวัยรุ่นจนถึงวัยทำงาน ฟันคุดนะครับคือฟันที่ขึ้นไม่ได้ พื้นที่ไม่พอให้ขึ้น อาจจะติดเหงือกติดฟันติดนู่นติดนี่ติดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ถ้าพื้นที่ไม่พอขึ้นไม่ได้ ก็จะถูกนิยามว่าเป็นฟันคุดนะครับ ปกติแล้วสามารถทำให้เกิดโรคเหงือกบวมเหงือกอักเสบได้ ทำให้ฟันที่อยู่ด้านหน้าผุหรือมีโรคปริทันต์เกิดขึ้นได้ รวมถึงตัวฟันคุดเองนะครับ สามารถเกิดเป็นถุงน้ำครอบอยู่บนฟันคุด ก็ต้องมาผ่าตัดนำออกได้เช่นเดียวกันครับ ตัวหัวหรือว่าตัวคราวของฟันคุดเนี่ยนะครับ มันจะเริ่มก่อตัวประมาณสักอายุ 12 แล้วก็ค่อยๆสร้างเป็นหัวเป็นหัวไปเรื่อยจนสุดท้ายนะครับ ก็มีรากยาวๆออกมานะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเริ่มมีอาการนะครับ ประมาณช่วงวัยรุ่นก็คือแบบม.6 ปี 1 เข้ามหาลัยอะไรแบบนี้ประมาณสัก 17-18 ปี จนถึงอายุประมาณสัก 25-28 ปีนะครับ ในช่วงนี้10 ปีเนี่ยเป็นปีที่ฟันคุดมักจะแสดงอาการมากที่สุด คนไข้ที่มาผ่าฟันคุดส่วนใหญ่ก็อายุราวๆนี้แหละครับ วิธีการผ่าฟันคุด ที่สรุปสั้นๆนะครับ หลังจากใส่ยาชาเรียบร้อยชาดีเช็คดีแล้วเนี่ยก็เอาตัวเบลดนะครับ เปิดเหงือกกอกระดูกที่บังฟันคุดออก อาจจะต้องกอแบ่งฟันถ้าทิศทางมันออกเป็นก้อนเป็นทั้งซี่ไม่ได้ แล้วก็ค่อยๆ แค่ออกมาล้างน้ำเกลือทำความสะอาดแล้วก็ปิดเย็บแผลให้เรียบร้อยครับ